ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่น้ำตก นางรองนะครับของจังหวัดนครนายก อ่าก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับวันนี้เจฮันนี่พามาท่องเที่ยวน้ำตก เออไปเลยครับ อย่างครับน้ำตก
มาถึงแล้วน้ำตกนางรองอยู่ทางด้านนู้นนะคะ
อันนี้คือภาพน้ำตกนางรองนะครับ ของเขตอุทยานเขาใหญ่ ฝั่งจังหวัดนครนายกนะครับตอนนี้น้ำตกนางรองครับช่วงนี้น้ำเยอะเนาะเป็นอันตรายไม่เหมาะสำหรับการลงเล่นนะครับไม่แวะถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะครับเจ้าหน้าที่เขาห้ามลงห้ามเข้าใกล้ครับให้อยู่ในพื้นที่เนาะเพราะมีความสูงชันและมีน้ำที่ไหลแรงเนาะสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวเขาก็มีโซนให้เล่นอยู่ด้านล่างนะครับ ใช่ไหมครับเจ โซนที่เล่นน้ำอยู่ไกลไหมครับ
อ๋ออยู่ไม่ไกลค่ะประมาณสามร้อยเมตร
อ่าอยู่บริเวณด้านล่างนะครับสามร้อยเมตรสำหรับใครที่จะมาเที่ยวน้ำตกนางรอง อ่าก็จะมีที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนแล้วก็ที่ถ่ายรูปตัวน้ำตกนะครับตัวนี้คือตัวน้ำตกเนาะ อ่าโอเคนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศของทางอุทยาน ความสวยงาม ครับนี่ครับนี่ครับ
น้ำตกนางรองก็เป็นน้ำตกสายเดียวไหล อ่าลงมาจากภูเขาอ่าก็เป็นน้ำตกขนาด ปานกลางเนาะไม่ใหญ่มากก็สำหรับใครที่มาท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกก็ไม่ควรพลาดที่จะมาท่องเที่ยวที่น้ำตกนางรองนะครับก็น้ำตกนางรองมีที่ให้ลงเล่นเนาะ ที่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่เขาจัดและมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ด้วยก็ใครที่มาก็ไม่ควรพลาดนะครับ